1 เดือนก่อนนะคะเขาก็เข้ามานอนโรงพยาบาลด้วยเรื่องของปอดติดเชื้อ แล้วก็ ตอนนั้นก็รักษาเรื่องของปอดติดเชื้อ แล้วก็ในระหว่างการรักษาเนี่ยเขาก็ใช้เขาเรียกว่าเป็นออกซิเจนแรงดันสูงเนาะ ก็เลยทำให้มีอาการพวกท้องอืด นะคะ
อืม
แล้วก็อาจจะมีช่วงหนึ่งอ่ะที่เขาไม่สามารถรับนมได้หรือรับได้น้อยลงอะค่ะ
อืม อ่า
ก็แก้ปัญหานั้นไปเนาะมันก็เป็นแค่เขาเรียกว่าเป็นอาการแทรกซ้อนของการใช้ออกซิเจนแรงดันสูงได้อยู่แล้วค่ะ
อืม
เออ แต่ว่าหลังจากรอบนั้นไปอ่ะการรักษาก็โอเคนะคะก็ดีขึ้นเด็กก็สามารถรับนมได้
อืม
แล้วก็ปัญหาเรื่องมีอีกเรื่องนึงก็คือณขณะที่นอนโรงพยาบาลอยู่รอบนั้นนะคะก็คือตรวจเจอว่า ตาสองข้างเนี่ยไม่เท่ากันค่ะคุณหมอที่เขารักษาเนี่ยเขาก็ส่งตัวไปโรงพยาบาลสุราษฎร์แล้วโรงพยาบาลสุราษฎร์เนี่ยเขาก็เลยให้กลับมาทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมอง
อืม อืม
ที่โรงพยาบาลกาญจนดิษฐ์อะค่ะซึ่งก็ได้ทำในรอบนี้ค่ะ
อืม อืม
เนาะแล้วก็รอบนี้ก็มานอนโรงพยาบาลใหม่
อืม
ด้วยเรื่องของ ปอดติดเชื้อเหมือนกันค่ะปอดติดเชื้อเหมือนเดิมค่ะเนาะซึ่งในเด็กเล็กๆอะค่ะก็มีโอกาสที่จะเกิดพวกโรคปอดติดเชื้อ
อืม อืม
ได้หลายครั้งนะคะแล้วก็รอบนี้เนี่ยอาการก็ไม่ได้รุนแรงมากไม่ได้ถึงขั้นต้องให้ออกซิเจนแรงดันสูงค่ะพ่นยาเคาะปอดดูดเสมหะ ตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้ว
อืม
ก็จำหน่ายกลับบ้านวันนี้ค่ะ
อืม ครับผม ปกติแล้วเนี่ยอาการแบบนี้จะพบในเด็กทั่วไปหรือว่าไงเพราะเห็นยายก็บอกว่ากรณีนี้ทานข้าวเข้าไปแล้วก็อ้วกน้ำดื่มไม่ได้ต้องใช้สลิ่งดูดก็กรอกในลำคอ
มันเป็นแค่ช่วงหนึ่งของ อย่างที่บอกว่ามันเป็นแค่ช่วงหนึ่งของ ภาวะแทรกซ้อนหลังจากการที่ให้ออกซิเจนแรงดันสูง
อืม
ซึ่งถามว่าเกิดกับทุกคนไหมไม่ได้เกิดกับทุกคนก็เกิดเป็นบางรายไปอะค่ะซึ่งในเด็กปกติก็เกิดขึ้นได้
อืม อืม อื
ไม่ได้คือเอาจริงๆของตัวเด็กไม่ได้มีความผิดปกติที่แปลกประหลาด
ม อืม
ไม่ได้เป็นโรคอะไรที่แปลกประหลาดค่ะณขณะนี้ที่เราตรวจเจอค่ะ
อืม อืม สาเหตุปากเบี้ยวกับตาผิดรูปนี่มันมาจาก
อันนี้ยังบอกไม่ได้เพราะว่า เราส่งไปโรงพยาบาลสุราษฎร์แล้ว แล้วเขาก็ให้กลับมาทำคอมพิวเตอร์
อืม
สแกนคอมพิวเตอร์สมองอะค่ะเนาะซึ่งผลมันก็ยังไม่ออก
อืม อืม
จ้ะอันนี้ก็ยังบอกไม่ได้
เพิ่ง เพิ่งสแกนวันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะมีจริงๆแล้ว น่าจะเป็นความการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนกันมากกว่าระหว่าง
อืม
ระหว่างแม่กับคุณยาย
อืม
เพราะว่าเท่าที่สอบถามคุณแม่ก็ได้บอกเล่าอาการต่างๆทั้งหมดเนี่ยให้คุณยายรับทราบอยู่แล้ว
อืม
แต่อาจจะด้วยความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนของคุณยายหรือเปล่า หรือว่าเขามีแบบความกังวลเป็นห่วงหลาน
อืม อืม
ที่เยอะอะค่ะ ก็คงอยากให้หลานหายเร็วๆอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
เนาะแต่ว่าเอาจริงๆก็คือณตอนนี้ที่เราตรวจไปทั้งหมดอะก็ไม่ได้เป็นโรคอะไรที่แปลกประหลาดหรือว่ารักษายากค่ะ
อืม
ยกเว้นเรื่องของตาสองข้างไม่เท่ากันอันนี้ต้องรอผลอีกทีนึงค่ะก็ยังบอกไม่ได้
ส่วนนมที่ให้เด็กทานนี่จะต้องเป็นยี่ห้อนี้ใช่ไหมฮะ
จริงๆน่าจะทานยี่ห้อไหนก็ได้ที่เขาสามารถรับได้เพราะว่าเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องของระบบของการย่อยอาหารหรือว่าแพ้นมวัว
อืม อื
ค่ะ
ม ครับแต่ถ้าเป็นอยู่ในวัย1 ขวบใช่ไหม
ต้องเป็นนมสูตรสำหรับเด็กต่ำกว่า1ขวบอะค่ะก็คือตั้งแต่แรกเกิดจนถึง1ปีใช่ค่ะ ก็
นาแอดมิดนี่เด็กสามารถดื่มกินอะไรได้ไหมครับ
เขาสามารถที่จะกินนมได้ค่ะไม่มีท้องอืดไม่มีอาเจียนแล้วก็ไม่ได้ต้องให้น้ำเกลืออะไรด้วยค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตนิดหนึ่ง เดี๋ยวไม่ดัง
มีท้องแข็งๆหรือว่าน้องก็ท้องแข็งแบบนี้อยู่แล้ว
น้องท้องอืดค่ะ
เคยเห็นท้องอืดมากกว่านี้เหรอคะ
อืม
ก็ตอนนั้นใช่ตอนที่เขาเพิ่งออกจากโรงพยาบาลไหมที่
หน่อย
ขึ้นมา
ขึ้นมาหน่อย
อืม
เปิดแมส
อืม
เยยๆไม่ให้โดน เป็นไงคะ น้องเป็นไงบ้างน้องไม่เหนื่อยแล้วใช่ไหม บ๊ายบาย
บาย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 
เริ่มดีขึ้นเลยค่ะท้องอืดค่ะ
เออ เออแล้วมานอนโรงพยาบาลสาเหตุอะไรครับวันนี้
วัดติดเชื้อค่ะ
ปอดติดเชื้อไหมตอนนี้ดีขึ้นหรือยัง
ค่ะ เริ่มดีขึ้นเลยค่ะ
แล้วก็ อาการที่กินน้ำได้ น้ำกินได้ไหม
กินได้ค่ะกินน้ำกินข้าวกินนมได้ปกติค่ะ
กินได้ตอนนี้กินได้ปกติแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้เรามีความวิตกกังวลอะไรไหม
ไม่ค่ะถ้าแต่เรื่องตากับเรื่องปากที่ต้องน้องต้องพาไปสแกนสมองก่อนค่ะวันนี้
อืม
ค่ะ
อันนี้วันนี้ทางโรงพยาบาลก็สแกนให้แล้วใช่ไหม
ค่ะวันนี้ตอนบ่ายโมงค่ะ
อืม อย่างนี้ ว่าไงลูก มองหน้า <laughs> นะดีขึ้นแล้วดีด้วยนะตอนนี้เรามีความกังวลอะไรบ้างไหม
ไม่ค่ะ
อืม อยากจะบอกอะไรกับสังคมบ้างเพราะตอนนี้เราก็
บอกไอ้น้องดีขึ้นเลยค่ะน้องแค่ท้องอืดเฉยๆค่ะ
น้องแค่ท้องอืดเฉยๆ
ค่ะ
ไม่ได้เป็นโรคประหลาดเหมือนกับ
ไม่ค่ะ
ที่นั่นว่า
ค่ะ
นะครับ ก็ตรวจตอนนี้ระหว่าง ดวงตากับปากก็
ค่ะรอกรวดก่อนค่ะ
รอตรวจอยู่รอผล
ค่ะ
นะตอนนี้ก็เริ่มกินนมได้ ปกติ
ค่ะ
น้ำได้ปกติ
ค่ะ
ทานข้าวได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้แล้วนะ
ทานได้เยอะค่ะ
ทานได้เยอะแล้ว
ค่ะ
โอเค นะ